อ่าสวัสดีครับแฟนๆ The Lord of the Rings Online สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอาชีพ Captain นั่นเองครับ กัปตัน กัปตันก็จะมีทหารเนี่ยหนึ่งตัวนะ นี่เป็นเพื่อนร่วมรบถือธง buff ด้วยนี่ เจ๋งมากครับ กัปตันนี่ก็จะเป็นอาชีพสาย buff นั่นเองครับ เป็นสาย support นั่นแหละ ก็จะมีการเล่นสามสายนะ น้ำเงิน แดงแล้วก็เหลืองครับ น้ำเงินก็จะเป็น เป็นการ heal เป็นหลักนี่เป็นเน้นการ heal นะเป็นสาย heal นั่นเอง สีแดงก็จะเน้นการ support โจมตีครับหรือว่า support ดี พี เอส นั่นเอง สีเหลืองก็จะเป็นสายแท้งครับอันนี้ เป็นเล่นสายแท้ง ส่วน skill buff ที่คนต้องการสำหรับกัปตันมีอะไรบ้างก็นี่เลยนะ buff เพิ่มเลือด อันนี้คนต้องการยิ่ง end game นี่ยิ่งต้องการมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่า end game นี่เลือดมันเยอะไง ปกติถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย ของแบบดีๆหน่อยนะอยู่ในช่วงแบบดีๆค่อนข้างกลางๆถึงดีๆเนี่ย ก็จะเลือดประมาณ เจ็ดแสน ถึง เก้าแสน แต่ถ้าแทงก็จะล้าน up อะไรเงี้ยจะล้านหนึ่งล้านสองล้านสามอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรา up buff เลือดไปเนี่ยมันยิ่งเยอะไงนี่เลือด buff ไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเพราะมันจะมี Vit อีก สองพัน Vit ก็เพิ่มเลือดด้วย แล้วก็เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นก็จะเดี๋ยวลองดูนะนี้เลือดเรา แปดแสนหนึ่งหมื่น กดไปปั๊บปุ๊บนี่ฮะเลือดเป็น เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะเพิ่มไปแสนหนึ่ง เพราะนั้นก็เจ๋งมากนะในช่วง end game ยิ่งเลือดเยอะยิ่งมีประโยชน์อะไรเงี้ยเพราะงั้น end game ก็จะมีความสำคัญมาก ก็ในการเล่นครับถ้าเราไปเล่นสายสีน้ำเงินเนี่ยก็วิธีการเล่นคือเราใช้การลากอย่างเราทำ quest solo เนี่ย แล้วก็ลากเลยลากมาแล้วก็ตีไปด้วย heal ไปด้วยสายสีน้ำเงินนี่เป็นสายที่โจมตีหมู่ดีที่สุดในทั้งสามสาย ดีดีสุดในที่นี้ไม่ใช่ว่าโจมตีแรงสุดนะแต่ว่ามันโจมตีได้บ่อยที่สุด skill มันต่อเนื่องอ่ะคือมันโจมตีได้บ่อยที่สุดในในการเล่นเป็น skill หมู่ อืมก็จะเหมาะครับเหมาะในการตีไป heal ไปลากมาแล้วก็ตีก็เลยฆ่าไวมาก ส่วนสายสีแดงนี่เราต้องถ้าเราจะเล่นเนี่ยเราเราลากได้แต่ว่าถ้าเราลากเยอะเกินไปมันตีไม่ทันเนี่ยเราก็จะร่วง เพราะว่าสายสีแดงมัน buff โจมตีแรงจริงแต่ว่าการการ heal ตัวเองอ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าเพราะงั้นเราก็ต้อง ต้องลองเล่นดูฮะแล้วแล้วแต่เราจะชอบแบบไหนก็เล่นได้หมดแหละ แต่เราถนัดน้ำเงินมากกว่า สายสีเหลืองก็แทงนะสีเหลืองอาจจะตีเบาหน่อย เพราะว่าสีเหลืองมันจะเน้นเน้นแบบการ การแบบเพิ่ม defense ให้ตัวเองอ่ะเพราะเราเป็นแท้งอะไรเงี้ยอ่า ก็ถ้าเล่นถ้าเล่นปาร์ตี้เนี่ยก็น้ำเงินนี่จะเหมาะกับ เหมาะกับทีมที่มีสามคนหกคน น้ำเงินนะ แต่ถ้าเป็นสีแดงนี่ก็เหมาะกับ เหมาะกับทีมที่มี หกคนแล้วก็สิบสองคน เพราะว่าถ้าสามคนเนี่ยมันมัน support น้อยเกินไป มันไม่ไม่ค่อยคุ้มในการเอากัปตันลงไป มันไปเอาอาชีพอื่นที่ ดี พี เอส อีกคนนึงดีกว่าฮะลงไป อ่าเพราะงั้นก็จะไม่เหมาะเหมาะในในปาร์ตี้หกคนแล้วก็สิบสองคนนะ สายสีเหลืองนี่ก็ อ่าลงได้หมดเลยนะทั้ง สามคนหกคนสิบสองคนน่ะสีเหลืองนี่ลงได้หมดเลยว่ามันเป็นแท้งนั่นเอง <laughs> เป็นแท้งมันไม่มีเงื่อนไขไงลงได้หมด อ่า ลองนี้แหละครับแล้วก็ กัปตันก็จะมี skill ชุบชีวิตในการต่อสู้นะนี่ดีมากถ้ามีกัปตันอยู่ในทีมก็หายห่วงเรื่องการชุบชีวิต เพราะว่ามันชุบได้ทีละสองคน นี่ฮะแล้วก็ชุบปุ๊บเลือดเต็มปั๊บเลยนะเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ดีมากเลยกัปตันนี่ ก็ เนี่ยครับส่วนทหารนะทหารก็คล้ายๆกับ Loremaster ครับ เราก็สามารถสั่งทหารเนี่ยให้ไปรบให้ไปแบบโจมตี monster ได้ด้วยนะโดยการเอา skill เนี้ย เข้ามาใส่ไว้ใน shortcut ก็ได้แล้วก็กด กดคำสั่งให้มันโจมตีนั่นเองครับ อ่า อย่างสมมุติว่าเราจะ เราจะเอาเอ่อทหารเนี่ยเราลาก monster แล้วก็กดให้มันเนี่ยโจมตีนะแบบ ให้มันวิ่งไปเนี่ยโจมตีโจมตีโจมตีแล้วก็ เราก็วิ่งตามไปตีอะไรเงี้ยเออเราก็จะได้ไม่ไม่โดนแบบโจมตีตอนแรก ก็จะทำให้เราแบบเสียเลือดน้อยน้อยลงนะเข้าเราเป็นเป็นคนที่เข้าไปบวกแทน ให้ทหารรับ damage ไปก็ได้ อะไรเงี้ยก็จะมี เทคนิคการเล่น advance อยู่เหมือนกันนะกัปตัน อ่าก็ลองเล่นดูครับกัปตันเป็นอาชีพที่เล่นง่าย แต่ว่าถ้าไปคนเดียวอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยต้องให้หาทีมนิดนึงครับถ้ามีทีมอ่ะ มันก็จะสบายทั้งทีมเราแล้วก็ ตัวกัปตันเองนะคือ win-win เพราะว่ากัปตันมันจะ buff ทีมได้ดีแล้วก็มีเพื่อนช่วยตีก็จะดีมากเพราะมันทำให้ทีมเราเก่งกัปตันดีมากในการเล่นทีม แล้วก็จะมี skill นี้นะครับ skill แบบเรียกเพื่อนมารวมกันอันนี้ก็เจ๋งมาก เลเวลสี่สิบนะมันจะมีเนี่ยให้ไปซื้อที่ เอ็น พี ซี คลาสอาชีพเรา กดแล้วก็จะเรียกเพื่อนที่อยู่ในปาร์ตี้เราเนี่ย มาหาเราได้เลย อ่านี่เหมาะมาก เป็นการเรียกรวมพล โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปถัดไป